สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะครับของ member คนใหม่จาก High Key นั่นเองนั่นก็คือ WHISEO นั่นเองนะครับสำหรับ WHISEO นั้นในวันนี้นะครับได้มีการเปิดตัวโปรไฟล์ member เป็นคนแรกจาก High Key นะครับกับการ comeback ครั้งใหม่นะครับเพลง Run นั่นเองและ WHISEO นะครับก็เป็น member คนแรกที่ถูกเปิดรูป concept photo เซตแรกออกมานะครับแล้วก็เป็นการเปิดตัว member คนใหม่ของวงไปในตัวเลย นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคำถามแล้วก็การตอบคำถามของ WHISEO ในการเดบิวต์ครั้งนี้ของเธอด้วย ซึ่งถือว่านี่เป็นการเดบิวต์ครั้งแรกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการ comeback ของ High Key แต่ว่าสำหรับ WHISEO นั้นนะครับนี่ถือว่าเป็นการเดบิวต์ครั้งแรกของเธอเลย ดังนั้นเนี่ยเธอก็เลยมีความสุขมากๆ และก็มีคำถามคำตอบมากมายนะครับที่ WHISEO นั้นเนี่ยได้บอกออกมาผ่านการเปิดตัวครั้งนี้ แต่ว่ามีหนึ่งคำถามนะครับที่เรานั้นเนี่ยอยากจะมานำเสนอแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังกันมากเลย นั่นก็คือคำถามที่ถาม WHISEO ว่า role model ของเธอนั้นคือใคร ซึ่งคำถามนี้เองนะครับก็เป็นคำถามที่ WHISEO นั้นนะครับได้ตอบว่าเธอนั้นเนี่ยมี role model เป็นใครในวงการ K-pop ซึ่ง role model ของ WHISEO นะครับนั่นก็คือรุ่นพี่จอนโซยอนจาก G Idol หรือว่าโซยอน Idol นั่นเอง leader ของ Idol นะครับจอนโซยอนเนี่ยเป็น role model คนหลักเลยของ WHISEO ที่เธอนั้นเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ประทับใจพร้อมกับเป็นแฟนคลับของโซยอน Idol มานานแล้ว ซึ่ง WHISEO นะครับได้ตอบคำถามนี้ไว้ว่า role model ของฉันนั้นก็คือรุ่นพี่จอนโซยอนจาก Idol นั่นเอง อย่างที่ทุกคนรู้จักกันว่าพี่โซยอนนั้นมักจะถูกพูดถึงในฐานะของศิลปิน all rounder ที่มีความสามารถมากมายเลยทั้งการแต่งเนื้อเพลง การทำเพลงด้วยตัวเอง การแต่งทำนองเพลงแล้วก็การโปรดิวเซอร์ นอกจากนั้นนะครับ WHISEO เนี่ยก็ยังได้บอกอีกด้วยว่ารุ่นพี่โซยอนนั้นทำให้เธอเนี่ยอยากจะเป็นศิลปินที่สร้างความประทับใจให้กับผู้คนผู้ฟังแล้วก็แฟนคลับมากมายได้แบบนั้นบ้าง ซึ่งก็ถือว่านี่นะครับเป็นคำตอบที่ทำให้แฟนๆทั้งคนที่ติดตาม WHISEO มาตั้งแต่แรกนะครับประทับใจ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังประทับใจกับแฟนคลับของโซยอนแล้วก็เหล่าเนเวอร์แลนด์อีกด้วยนะครับถือว่าโซยอนนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนในวงการ K-POP ที่มากความสามารถมากๆเลย ทั้งมีรุ่นพี่รุ่นน้องต่างๆ มากมายนะครับอยากทำงานร่วมกันกับโซยอน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนเป็นอีกหนึ่งไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่บอกว่ามีโซยอนนั้นเป็น role model อยากจะเป็นเหมือนโซยอนอยากจะสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆแล้วก็ทุกคนได้ประทับใจตัวเองเหมือนกับที่โซยอนนั้นสามารถทำได้บ้าง และอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ WHISEO นั้นเธอประทับใจในตัวโซยอนนะครับนั่นก็คือความสามารถแบบ all rounder ไม่ได้เป็นเพียงแค่การร้องการเต้นแล้วก็การแสดงนะครับแถมยังแต่ว่า all rounder ในที่นี้ของโซยอนนั้นเนี่ยหมายถึงการแต่งเพลง การทำเพลง การทำทำนองเพลง รวมไปถึงการโปรดิวเซอร์แล้วก็การแรปอีกด้วย ด้วยความสามารถที่คับแก้วขนาดนี้ของโซยอนนะครับก็ไม่แปลกใจเลยที่จะกลายเป็น role model ของไอดอลรุ่นน้อง และอย่าง WHISEO นะครับจากวง High Key นั้นเนี่ยก็ออกมาบอกเลยว่าเธอนั้นมีโซยอนเป็น role model สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของโซยอนนะครับประทับใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเมนของตัวเองขนาดไหน มาคอมเมนต์บอกเล่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับรวมไปถึงใครที่เป็นแฟนคลับของฮวีซอนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างที่เธอนั้นมีโซยอนเป็น role model ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับฮวีซอกับการเดบิวต์ครั้งแรกของเธอในวง High-Key ในฐานะสมาชิกคนใหม่กันด้วยนะครับที่สำคัญนั้นก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ High-Key กับการ comeback ครั้งนี้ด้วยถือว่าเป็นการ comeback ครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่เดบิวต์มาในต้นปีนะครับครั้งนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเพลงที่มีชื่อว่า Run นะครับและยังไงมารอดูกันว่าคืนนี้นั้นจะมีการปล่อยคอนเซปต์ photo set ที่ 2 จะเป็นสมาชิกคนไหนจากวงนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับโซยอนจาก (G)I-DLE กันด้วยนะครับในตอนนี้เนี่ยปังมากๆเลยทั้งผลงานเพลงงานเดี่ยวของแต่ละคนนะครับและที่สำคัญนั้น (G)I-DLE ก็ใกล้ที่จะเริ่ม World Tour ครั้งแรกแล้วนะครับยังไงก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับ (G)I-DLE แล้วก็ WHISEO รวมถึง High-Key กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้OMK K-POP ของเรานั้นก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวน่ารักน่ารักโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างฮวีซอจาก High-Key แล้วก็โซยอนจาก (G)I-DLE นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-POP รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทั้ง (G)I-DLE แล้วก็ High-Key มาเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้อีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมทุกคนสวัสดีครับ